มาพี่น้องยายทิพย์ก็เตรียมไว้แล้วเครื่อง ยายทิพย์สิตำซั่ว ขนมจีนใส่กุ้งสดพี่น้อง ผักอิหยังยายทิพย์ก็เตรียมไว้แล้วผักขั้นจอง ไอ้ยอดชะอมเตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาลงมือตำกันเลย ยายทิพย์ก็ตำพริกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำพริกเรียบร้อย ยายทิพย์ก็มีบักเขือเขือหน่วยเดียวแหละพี่น้องยายทิพย์ลืมซื้อ ใส่บักเขือเขือหน่วยเดียว ใส่บักกอกแช่แข็งพี่น้อง แช่ซองปิดไว้ นาว นาวแบบนาว อยากตำแล้วพี่น้อง น้ำขามเปียก น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง น้ำตาลปี๊บตัดเค็ม น้ำปลาร้า เอาเนื้อเลยพี่ ขาดบ่ได้ ของนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมันข้าวคั่วก่อนพี่น้อง แล้วก็ใส่ กุ้งลงไปเลยพี่น้อง กุ้งได้ที่ผมลวกไว้เรียบร้อย ชิมชิมพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ปลาร้าไปหน่อยหนึ่งใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง แซ่บแล้ว เผ็ดเผ็ดนัวนัว ยั่วยั่วเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนัวนัวยั่วยั่วไปเลย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วพี่น้อง พี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นใส่บักกอกพี่น้อง อืม รสจัดจัดเลยพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้องเลย ของมักคือยอดชะอมยายทิพย์ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้ ยายทิพย์ไม่พามากินข้าวนอกบ้านเฮ้อ มันฮ้อน ฮ้อนแห้งเลย ทั้งมันมืด มันเหลียวไปเห็นกับข้าว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายทิพย์บ่กินกุ้งสด เป็นกุ้งลวก เด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์เป็นคนมักกินยอดชะอม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง